ออกอากาศเลยจ้า
เอาอะไรมาให้เล่น
สีสวยดีเนาะเสื้อเหลืองเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์
มีคนกุมมือหรือยังคะ
ไม่มีค่ะ Happy Valentine's Day ค่ะ
Happy Valentine's Day นะคะวันนี้เรามาส่งมอบความสุขแล้วก็ความรักสำหรับ ทุกคนทุกคน
รักทุกคนรักทุกคน เข้ามา แชร์ก่อน
เข้ามาแล้วก็
อาชีพอะไรก็ออกรถกับเราได้นะคะจังหวัดไหนก็ออก ได้นะคะ
ได้เลยกดไลค์กด
โอ้
สีสดใส
วันนี้จะก้อยเทค่ะ
สด
เจ๊ก้อยที่ดี
ไม่สบาย สีโลก
มาส่ง
เจ๊ก้อยถ่ายตัว
ได้เลยค่ะ เจ๊ก้อยหายค่ะ
สวัสดีสามท่านนะจ๊ะ
เข้ามาแล้วอย่า วันนี้เรา มีโปร
เรา
นะคะ
ที่เด็ก
แล้วก็มีโปรโมชั่น
สวัสดีสี่ท่านนะคะคุณลูกค้า อืม
ถ้าไม่ติดใช่ไหมคะดูนะคะ ด้วย เข้ามาค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณดูค่ะ
เดี๋ยวแชร์
โปรโมชั่นอะไรวันนี้
โปรโมชั่นอะไร ยังไม่บอกดูไปก่อน
อุปกรณ์
ยังนึกไม่ออก
คนยังไม่มา
สวัสดีห้าท่าน
สวัสดีหกท่าน
อืม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อย
กดไลค์ให้
เขาไปซื้อดอกไม้กันหมดเลยวันเนี้ย
แวะมาให้เก็บได้นะคะ
ให้ของเราหน่อยก็ได้นะคะ
กดรักสักคนละหนึ่ง คนนี้เปลี่ยนไปเป็นกดรักดีกว่าบอกว่ากดรักสักคนละหนึ่งใจ
เพื่อเป็นกำลังใจให้เซลล์
อืม
คนละหายเขาหายเลยอะ
เขาไม่อยากดูแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่เดี๋ยวก็มา
เขาเบื่อเราใช่ไหม
เบื่อเราแล้วเหรอ
จองในไลฟ์สดรับไปเลยส่วนลด สิ่งที่ฉันชอบเป็น
จ้า
แหวนครับ
อืม
อ่ะวันนี้
อ่าอ่าคืออะไรเนี่ยอ่ะพร้อมกันเลย
คนหลัง อ่ะสวัสดีหกคนดูนะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นต้อนรับวันวาเลนไทน์นะ แจก
แจกอะไร แจกแหวน แต่ที่เรายังไม่มีนะคะ
ไม่มี แต่ว่าเราว่า แจกแหวนก็ได้วันนี้
อะไร
แหวนอะไรอ่ะ
แหวนทองอยู่
แหวน แหวนทอง
นะคะ
ทองขึ้นทองขึ้น
ทอง
แถมน้ำมันด้วยน้ำมันด้วยอะ ทองด้วยน้ำมันด้วยไปเลย
เอาไปเลยเหรอ
อืมเอาไปเลยเอาไปไหนนะ
เฉพาะวันนี้เปล่า
เฉพาะวันนี้ไลน์นี้
เฉพาะวันนี้ไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ
ถามผู้จัดการ
โดนทราบ
เดี๋ยวยังแจก
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
คนดูนะคะ
แต่คนดูแล้ว
วันนี้เรามีน้อง
อ่ะ
กับน้องแดง
มีโปรเด็ดๆอะไรบ้างคะพี่
อ่า โปรเด็ดมีเยอะค่ะ
อ่าน้องก้อย
น้องก้อยมาหรือยัง
น้องก้อยน้องก้อยเทนะคะวันนี้
น้องก้อยนะคะ
อ่า
อ่ะวันนี้ม
เออี
มีอะไร
มีอะไรไม่รู้อ่ะวันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นนะคะ ซี เอฟ ในไลฟ์สดรับส่วนลดไปเลยหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็โปรโมชั่นสำหรับวันวาเลนไทน์วันนี้เท่านั้น
วันวาเลนไทน์ต้อนรับวันวาเลนไทน์
ให้ให้อะไร
ให้
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เซลไปเลย
บ้างนะคะ
เออ
แถมมันอีก หนึ่งบาท
อืม
แหวนทองหนึ่งวงก็น้ำมันหนึ่งถังก็หนึ่ง
หนึ่ง
เอาหนึ่งถัง
น้ำมัน
น้ำมันหนึ่งถังนะคะ
น้ำมันแพงเนาะ
อืม
แล้ว
แพงที่นะเลขค่ะเลขป้าย
ไป
เลขท้ายท้ายทะเบียนสามตัวลุ้นเงินรางวัลสะสมได้ถึง
ถึงอะไร
สามปี
สามปีนะคะเงินรางวัลสะสมเริ่มต้นที่สามพันบาท
เออ
อ่าใครจะได้ค่าอยู่ที่เท่าไหร่นะคะรอติดตามชม
อ่า
รอบที่แล้วสั่งที่เหลือที่เห็นในโลนะคะ
ได้ไปแล้ว
มีคนได้แล้ว
แล้วก็ได้ส่วนลดจากไลฟ์สดนี้นะคะหนึ่งหมื่นบาทนะคะถ้าที่เอ็กซ์ เอาไปเลยใช่ต้องดู
เลย วันนี้เราก็มีน้อง สุดมาแจกนะคะสองแบบสองสไตล์นะคะ
อ่ะ
สองรุ่น เลยทีเดียว
สองแบรนด์
สำหรับใครที่ชอบแบบสายนี้นะคะเราก็มีเลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นสวิฟหรือ
เออ
อ่าเป็น
มาสด้า
นุชคันนี้มีโปรอะไรบ้าง
จ๋า คันนี้มีโปรอะไรบ้างนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ค่ะ
ดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า
อ่ะ
ใช่ค่ะสองจุด
สอง
สอง
เจ็ดเก้าค่ะ
จุดเจ็ดเก้า
จุดเจ็ดเก้า นะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ อ่า ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ดอกเบี้ย
นะคะ นานถึงสิบสอง
นั่นคือ
เดือนหรือว่า หนึ่งหมื่น เอ้ย หรือว่า หนึ่งปี
กินกาแฟยังคะ
อ๋อหนึ่งปีหนึ่งปี
ไม่ได้กิน
<laughs> นุชยังไม่ได้กินกาแฟ
อ่ารับประกันนะคะ เครื่องเกียร์เฟืองท้าย
อย่างระยะจนถึงก่อนนะคะสามเดือน
อ่าสามเดือนหรือว่าหนึ่งหมื่นกิโลนะคะ ฟรีประกันภัย ฟรีภาษีพรบพร้อมขับนะคะ
อ่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนออกดูแลความเรียบร้อยให้เพียบ
อ่า ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ฟรีค่าดำเนินการนะคะ
ส่งมอบรถให้นะคะเรามี อ่าเรามีบริการ
เรามีบริการนะคะ
อ่าเป็นต่อสัญญาถึงที่นะคะส่งมอบรถนะคะ
ถึงที่ ลูกอ่ะลูกค้าไม่สะดวกมานะคะ แต่ว่าอยากจะดูรถเดี๋ยวเราจะเอารถเนี่ยไปให้ลูกค้าดูถึงที่นะคะ
ใช่เลย
อ่ะสำหรับเจ้ามาด้าสองตัวนี้นะคะ เป็นรถปีสองพันยี่สิบ ค่างวด
ทั้งหมดเท่าไหร่
ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน ปลายๆ แปดพัน ต้นๆ
เจ็ดพันปลายปลายแปดพันต้นต้น
ฟรีดาวได้หรือเปล่า
หลักเจ็ดหรือหลักแปด
อ่ะก็ก้ำกึ่ง
ก้ากึ่ง
อืม
จะอยู่ประมาณเจ็ดพันปลายๆ
นะคะ
นะคะ
สำหรับลูกค้าที่อยากดาวน์ค่างวดก็จะลดลงไป
ลดลงนะคะลูกค้า
นะคะ สำหรับที่ลูกค้าฟรีดาวน์ค่างวดก็จะประมาณนี้
ประมาณ แปดพัน
อ่าเจ็ดพันปลายปลาย
แปดพันต้นๆอ่าน้องเป็นปี
แปดพันต้นต้น
สองพันยี่สิบ
เฮ้ย
ไม่น้อย รถใหม่ไม่น้อยนะคะ
ไม่เท่าไหร่
ไม่อยู่ที่ สองหมื่นสี่
อ่ะ
อ่า
รถหนึ่งปี
รถหนึ่งปีไหมสองหมื่นสี่โอเค
อ่ะ รถเดิมๆนะคะ เรารับประกันเราการันตีนะคะ ไม่มีการชนหนักจมน้ำไม่กอไม่ค่ะ
นะ อ่า ไม่มีการทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะรถเดิมๆนะคะ
ให้ดูเต็ม ล้อเดิมด้วยนะ
ล้อเดิมนะคะ
สวยนะคะคุณลูกค้า สนใจเนี่ยติดต่อสอบถามเบอร์น้องนุชเบอร์อะไร คะ
เอาเบอร์ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หกสาม สี่สองสองสามนะคะ ภายในนะคะพวงมาลัยเนี่ยมาพร้อมกับปุ่มควบคุมฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้
เฮ้ยคันนี้ได้ได้เบาะหนังด้วยใช่ไหมนุช
เครื่องพันสาม ได้เบาะหนังจ้ะ
อ่าให้ไปแบบนี้เลยนะเราไม่แกะนะคะเราไม่แกะ
ให้ไปแบบนี้เลยไม่แกะไม่แกะเบาะออกค่ะ
อ่า
มันไม่ได้สีดำเนาะ
เบาะจะเป็น
ไม่ใช่สีดำค่ะมันจะเป็นสีสีเทาเทาเข้ม
เทาเข้มไหม อ่า
ตัดกับสีดำสวยนะคะเบาะถูกมาก
เครื่องยนต์เป็นเครื่องพันสามนะคะ
เครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะคะคุณลูกค้าคันนี้เล็กกระทัดรัดนะคะ ขับขี่แบบว่องไวสะดวกสบายเหมือนขับเครื่องพันห้า
ขับ ขับขับเหมือนเครื่องพันห้า
อ่า
ขับยังไงเหมือนคน
ขอบ
ขับยังไงให้
ให้เหมือนเครื่องพันห้า
ขับให้ได้แบบเหมือนเครื่องพันห้า
อ่า
ด้านหลัง
สวยนะ
อ่ะ กว้างมากบอกเลยนะคะคันนี้เวลาไปเที่ยวไหนไกลๆนะคะไปกันแบบ
สวยนะ
สไตล์แบบครอบครัวมีสองคนสามคนสี่คนประมาณนี้
ล้อแม็กก็สวย
อ่า เราแบบ
มีกล้องหลังไปให้นะคะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ทั้งหมดสี่จุด
เส้น สี่จุด เซ็นเซอร์หลังสี่จุด
ความปลอดภัยมาเต็มนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขุนเดชเรามีห้าสาขาใช่ไหมน้องอัน
ใช่คุณเป็นทั้งหมดห้าสาขานะคะที่อยู่ที่จังหวัดกำแพงกำแพงเพชร
กำลังเปรต
สี่สาขาแล้วก็จังหวัดอุทัยหนึ่งสาขา
ไทยหนึ่งสาขาค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากรู้ว่ามีสาขาไหนบ้าง
ย้ำ มีสาขา นครชุมลำมะโกกคงวิไลสลกบาทนะคะตั้งอยู่ที่จังหวัด
กำแพง
กำแพงเพชรแล้วก็สาขาน้องใหม่อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีเลยจ้ะ สาขาน้องใหม่ก็คือสาขาที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้เลยนะคะ
ใช่เลย
คุณลูกค้าอยากถามน้องถามได้เลย นะโปรโมชั่นก็เยอะรถก็เยอะ
ชวนคุยได้นะคะ
วันนี้ทำไมวันที่สิบสี่ไปไหนกันหมดล่ะคะ
เขาก็เดินไปควงแขนจับมือกับแฟนไปเที่ยวอะไรเงี้ยเออวันนี้วันอะไรป้าต้องรู้นะคะ
เขาไปสวีทกันเหรอ
อ่า
เออ
ซื้อดอกไม้มาให้เซลล์สักคนละดอกได้
ขอคนละดอกพอนะคะสำหรับเบล
มูลช้ำไม่มี
ไม่
อ่ะย้ำโปรโมชั่นนะคะคันนี้รถ
อืม
Mazda สองนะคะเครื่อง หนึ่งจุดสาม นะคะ
อืม
ปี สองพันยี่สิบ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทประวัติดีฟรีดาวนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน กว่าบาท แปดพัน ต้น
แปดพันต้นต้น
เจ็ดพันไปปลาย
ๆประวัติ ประวัติดีฟรีดาวนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะแล้วก็อ่า โปรโมชั่นวันวาเลนไทน์นะคะแถมแหวนทองให้ไปเลยค่ะหนึ่งวงแล้วก็
อ่า
น้ำมันอีกหนึ่งพันบาทเฉพาะวันนี้นะคะ
วันนี้นะคะคุณลูกค้า วันนี้นะวันนี้นะ
ให้แค่วันนี้นะคะ
รถเลขท้ายสามตัวได้ทะเบียนด้วยนานถึงสามปีเลยนะคะคุณลูกค้าออก
ไม่รู้เลขท้ายสามตัวด้วยใช่ ใช่เลยค่ะ
อืม
รถที่เราได้คุ้มกับคุ้ม
คุ้มก็คุ้มนะคะ
อ่า
อืม คุณลูกค้าถามน้องได้นะเดี๋ยวน้องเหงา
ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นานถึงสิบสองเดือนเลยเอาไปเลย
เอาไปเลยจัดไปเลยจ้า
แบบ จ้า
จัดให้เลยจ้า
อ่ะคันต่อไปอุ้ยอันแต่อันนี้ชอบ
สีแดง
คันนี้นะคะ
ซูซูกิสวิฟ
สวิฟ ตัว จี แอล เอ็กซ์ ของเรานั่นเองนะคะมาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ
อ่า อ่า
สวยแล้วก็ได้ล้อแม็กนะคะเป็นล้อแม็ก
แม็ก
ล้อแม็ก
แต่งนะคะคันนี้
ดูล้อแม็ก
ล้อแม็กแต่ง
อันนี้เป็นรุ่นอะไรคะ จี แอล เอส เหรอ
จี แอล เอ็กซ์ มินินะคะ
มินิ อันนี้มีไฟ daylight time ให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าตัวเนี้ยสวยนะ
ได้เลย
กุญแจเป็น push start นะคะ
แล้วก็นี่ภายใน
ภายใน
น้องได้เป็นเบาะหนังนะคะ ตัดด้วยด้ายสีแดงนะคะคันนี้น้องสวยแล้วก็ขับดีนะคะ
อันนี้น้องสวย ขับแล้วลองขับแล้ว
หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยด้วยนะคะคันนี้อ่าน้อง
หรูหรา
น้องตัวท็อปไหม ใช่ตัวท็อปไหม
ท็อปแหละ
ตัวนี้ตัวท็อป
อ่ะ ท็อปเถอะ
ท็อป
ท็อ
มาเต็ม
เถอะ
ปเธอ
ขนาดเนี้ย
สวยนะเนี่ยเบาะสวย
บอกสวยนะ
กุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทนะคะปุ่มสตาร์ทก็เป็นระบบ
นี่
push start ไม่ต้องเสียบค่ะ
ไม่ต้องเสีย
ใช่เลยคนอย่างเดียวนะคะ
กดอย่างเดียว
เฮ้ยฉันหาที่เปิดไม่เจอ
อ่ะหาที่เปิดไม่เจอนะคะที่เปิดอยู่ตรงไหน
<laughs> อ๋ออยู่ตรงนี้ เอาล็อกค่ะ มันล็อก
อ่ะล็อกล็อกล็อก
ล็อกเอง อ่ะ
โอ้ยดีค่ะที่เปิดที่อยู่ด้านด้านบน
นี่ ด้านบน
นะคะ
สวยค่ะคุณลูกค้า
ภายในกว้างบอกเลย
โอ้ข้างหลังก็ข้างหลังก็สวยนะ ดูเบาะแค่
สำหรับใครที่ชอบแบบสายมินิมินินะคะ
แค่เบาะอย่างเดียวก็กินขาดแล้วนะ
ออกรถง่ายๆไม่ว่าอาชีพอะไรก็ออกง่าย
อ่ะ มีเซ็นเซอร์หลัง มีกล้องหลังให้ด้วยนะตัวเนี้ย นี่ สวยนะคะคุณลูกค้า สอบถามได้นะจ๊ะ โทรหาน้องอันได้นะ น้องอันเบอร์อะไรจ๊ะ
เบอร์น้องอันนะคะศูนย์เก้าศูนย์เก้าสองแปดห้าศูนย์สี่สามค่ะเบอร์เบอร์โทรยังว่างนะคะคนข้างๆก็ยังไม่มี
เบอร์ถูกยังว่า
เขาก็ว่าง
ส่วนสายด่วนฮอตไลน์นะคะก็จะเป็นเบอร์ศูนย์แปดหกแปดศูนย์เก้าแปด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 นะคะหรือว่าถ้าจะโทรตรงมาที่สาขาอุทัยเลยนะคะก็จะเป็นเบอร์ศูนย์แปดสอง
แปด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 ค่ะ ศูนย์แปด
เก้าเก้าเจ็ด
เก้าเก้าเจ็ด เก้าสองหกสี่
แล้วทำไมต้องหันมองหน้ากันด้วยอ่ะ
อ่า
เออ
จริงๆแล้วก็คือ
จำไม่ได้
ทวนเบอร์อีกรอบ
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะสายด่วนฮอตไลน์นะคะศูนย์แปดหกแปดศูนย์เก้าแปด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 นะคะ
แล้วก็อีกเบอร์
ถ้าเบอร์ที่แบบยิงตรงมาสาขาอุทัยเลยเบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดสองเก้าเก้าเจ็ดเก้าสองหกสี่ค่ะ
หรือจะเป็นไลน์แอดของเรานะคะ แอท เค เอช ยู เอ็น ดี อี ซี เอช แปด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 จ้ะ
อ่าหรือว่าจะไปช่องทางเพจนะคะเพจขุนเดชยนตการนั่นเองค่ะ
จ้าที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่นี้นะคะ inbox แอบทักกันมาได้นะ
อ่าใช่
เรามี TikTok ไหมคะ
หรือว่าจะเป็น TikTok
TikTok ชื่อขุนเดชยนตการเลยค่ะ
พิมพ์เข้ามาเลยนะคะอาจจะไปเจอหน้าเราสองคนอยู่ในนั้นก็ได้
พิมพ์เข้าไปนะคะ เข้าไปกดติดตามรถสวยมากค่ะขอบคุณค่ะ
เซลล์สวยไหมถามด้วย
เซลไม่สวยหรอคะ
รถสวยรถเซลล์เรา
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าขุนเดชเท่านั้นนะคะ จองในไลฟ์สดรับไปเลยค่ะส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท
อืม
ออกรถฟรีดาวน์ศูนย์บาท ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ฟรีประกันภัยฟรีค่าดำเนินการภาษีพรบพร้อม
พร้อมโอ
พร้อมค่ะ
อืม
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะ
เขาบีบแต่ทักทายเราด้วยนะ
แล้วก็
โปรโมชั่นวันนี้นะคุณลูกค้าอย่าลืมอย่าลืม
ออกรถกับคุณเดชนะคะไม่ต้องกลัว
บริการหลังการขายแน่นแน่
อาชีพ อาชีพไหนก็ออกได้นะคะไม่ว่า
อ่า
ออกได้ทุกอาชีพ
คุณลูกค้าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถออกได้เหมือนกันนะคะ
ใช่นะคะ ทักเข้ามา
ทักกันเข้ามา
ปรึกษาได้นะคะ
ใช่
วันนี้นะวันนี้นะ
วันนี้วันเดียวนะคะ
ปรึกษาฟรี
วันวาเลนไทน์นะ
วันนี้วันเดียวเลยนะที่แถมแหวนเนี่ย
อ่าแหวนนะ
วันอื่นไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้นะวันนี้วันนี้
ถ้าใครมาเปิดคลิปดูย้อนหลังนะคะ
ไม่ให้นะ
ก็คือต้องดูก่อนเที่ยงคืนเท่านั้น
ใจร้าย
นะคะ
วันนี้วันเดียวนะ
ใจร้าย วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะไม่ให้แล้วนะคะ
คุณลูกค้าวันนี้วันเดียวนะคะ
สำหรับแหวนทองแล้วก็น้ำมัน
สนใจตัวไหนสอบถามน้องๆได้เลยนะคะ
รถเรามีนะคะรถเรามีให้เลือกมากกว่าสามร้อยคันนะคะ
มีหลายรุ่นจ้ะ
มากจริงๆไม่ว่าจะเป็นกระบะสี่ประตูหรือว่าจะเป็นสายครอบครัวนะคะเรา
อืม
อ่ะ
ก็มีนะคะไม่ว่าจะเป็นเก๋งหรือว่า
หรือ เออ
อ่ารถใช้งานนะคะกระบะตอนเดียวติดคู่อ่าติดตู้ติดคู่ติดตู้ค่ะ
อ่า ติดคู่
<laughs>
ตู้นะคะเสริมแจกนะคะ
เซลล์อุทัยบริการดีน่ารักทุกคนขอบคุณค่ะ
โอ้ ย ไม่พอน่ารัก
อ่ะอยากดูรถอะไร
ถามเลยจ้าถามน้องเขาอยากบอกบอกถามได้เลย
อยากดูรถอะไร ก็ พิมพ์สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ
จะเป็นเจ็ดที่นั่งสี่ที่นั่ง
นะ
หรือจะแค่สองที่นั่งตอนเดียว
หรือ ตอนที่นั่งตอนเดียวเราก็มี
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วขายหมดแล้ว
เยอะ อ่า
ที่สาขาขายหมดแล้ว
เรายังมีอยู่สาขายังมีอยู่
ยังมีสาขาอื่นแต่สาขาเราไม่มีแล้ว
ใช่ ก็คือถ้าลูกค้ามาที่เราก็คือไม่ผิดหวังแน่นอนอยากได้รุ่นไหนนะคะขอแค่เพียงลูกค้าระบุมาให้นิดนึงว่าอยากได้สีไหนรุ่นไหนนะคะถ้าเรามีเราก็จะหาให้นะคะถ้าเราไม่มีเราก็
อ่าใช่ อืม เออ
หามาให้อยู่ดีค่ะ
เออ เดี๋ยวเอฟมาให้ค่ะ
อ่าเซฟมาให้นะคะ
เออ
เรามี ทีมงานคัดสรรรถแบบคุณภาพมากนะคะ
ใช่
ซี เอฟ ในไลฟ์สดรับส่วนลดหนึ่งหมื่นนะคะคุณลูกค้า
ใช่ค่ะเอาไปเลย
อืม
เอาไปเลย
นะคะลูกค้าอยากได้ตู้ทึบเสริมคอกเสริมแนบเพลาลอย
อืมบอกน้อง
บอกค่ะ
บอก
เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวจัดให้เสกให้ค่ะ
ขอแค่คุณลูกค้าบอกคำเดียวว่าอยากได้แบบไหน
ใช่แล้ว
อยากใช้เงินดาวไหมอยากใช้เงินดาวเท่าไหร่
อืม พี่ไม่มีเงินดาวน์พี่มีแต่เงินเงินส่งอย่างเงี้ยได้
อ่าที่ไม่มีเงินดาว ใช่
อ่ะ
อยากได้ค่างวดเท่าไหร่อ่า
อืม
พี่พี่บอกเซลล์ได้เลยนะคะเดี๋ยว
บอกบอกเลยนะคะ
น้องเซลล์จัดการให้นะคะแต่ขออย่างนึงนะคะคุณลูกค้าห้ามหลอกลวงประชาชนนะคะ
อย่า อย่าหลอกกันนะ
อย่าหลอกลวงประชาชน
อย่าแบบไปโดนเขาหลอกอีกแล้วอย่างเงี้ยไม่เอานะ
เอ อ
ไม่เอานะคะอัน
ไม่เอา
ช่วงนี้เซล
ไม่เอาแบบไปโดนเขาหลอกอีกแล้วยังไม่เอานะคะ
เซลล์ไม่ได้หลอกลูกค้านะ
ตอนนี้ลูกค้าเราเซลล์เลยนะ
<laughs> ถามได้นะคะรถเยอะ
เดี๋ยวโดนเขาหลอก
วันนั้นก็โดนเขาหลอกค่ะ
หลอกให้ไป
เศร้า
เศร้าเลย
เศร้าเลย
ถามได้นะคะคุณลูกค้า ถามได้นะอยากดูรุ่นไหนถามได้เลยถามได้ทุกรุ่น
ได้ อ๋อถ้าเป็นด้านหลังนี่ก็จะเป็นมาด้าเหมือนกันอันนี้จะเป็นตัวท็อปเลยนะคะที่เป็นสีเทามาพร้อมกับล้อแม็กแล้วก็ชุดแต่งสำหรับลูกค้าที่แบบอยากได้แบบแต่งอ่ะไม่อยากได้เดิมๆแบบล้อขาวก็จะเป็นนี่เลยค่ะสีเทา
ใช่ อืม ซูซูกิแล้วก็มีหลายสีเนาะ
อ่ะปกติเรามีสีขาวขาวมีปะ
เขาเขามีไหม
ขาวยังอยู่ไหม
ไม่มีแล้ว
ไปแล้วเหรอ
มีนี่สีน้ำเงิน
น้องสีแดงเกียร์ธรรมดาก็มีนะ
มี
เกียร์
คะสำหรับใคร
นะคะ
ธรรมดา
ที่หาเกียร์ธรรมดา
เออเกียร์ธรรมดาคนชอบสาวกเกียร์ธรรมดาก็ถามได้นะคะ
ธรรมดาเราจะเป็นสีแดงเหมือนกัน
ใช่
นะคะ แล้วก็ว่าอ่าแต่งซิ่งลงแม็กเทิมท่อทำท่ออะไรอย่างงี้มีหมด
มีหมดลูกค้าถามนะ
แล้วหลายคนที่ถามหา ที่สุดตัว All New มีนะคะบอก
มีสีเทากับสีขาวนะคะสี่ประตู ตัวเริ่มตัว S ปียี่สิบเอ็ด
ตัว เอส
ยี่สิบเอ็ดนะคะสำหรับ
สวยน้อง
รถก็
อีซูซุสี่ประตูปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะ
สวย
เรามีตอนนี้มีเข้ามาแล้วสองคันก็คือสีขาวกับสีเทานะคะ
ใส่แม็ก ใส่แม็กซิ่ง
อืม
เสริมแม็กซิ่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะจัดส่งมาให้เลย
ก็ อ่า เราจะส่งให้เรียบร้อยนะคะลูกค้าสำหรับใครที่มองหาตัว All New นะคะแล้วก็อยากได้
อืม
อ่ะ
ราคาแบบ safe นะคะที่เรา
ใช่ หรือจะเป็นรีโวสี่ประตูอ่าเสริมแม็กแต่งซิ่งก็มีนะคะไม่ได้มีแค่อีซูซุเลยแล้วก็
จัดให้เลย ใช่
เอช อาร์ วี ก็มาใหม่
เอาพีก็มา
เอชอาร์ วี สำหรับใครที่มองหา
อ่ารถ
เอช อาร์ วี นะคะตอนนี้เรามีเข้า
มี
มาแล้วนะคะ
เข้ามาหนึ่งคันนะคะสีขาว
อืม
จอดอยู่ที่สาขาอุทัยธานีหรือจะเป็นสี่ประตูไททันหน้าใหม่
ใช่ นะ
สีขาวตอนนี้มีสีขาวกับสีดำสีเทา
อืม ก็มี สีดำสีเทามีหมด
สีขาวกับสีดำสีเทาก็มีนะคะ
เราก็มี
ที่สีขาวจะอยู่
ค่ะ
สวยนะคะ
น้องสวยนะคะเข้ามาดูมาทดลองขับได้นะคะ
น้องสวย
ใช่เลยวันนี้ จะมีใครใครจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะถ้าไม่มีอยากจะไปแล้วนะ
อืม
จะไปซื้อกุหลาบให้ตัวเองแล้วนะคะ
<laughs> วันนี้วันนี้อยากได้หลายดอกนะคะคุณลูกค้า
เศร้านะ เศร้านะ
ก็คือถ้าลูกค้าผ่านไปผ่านมาแถวๆนี้นะคะเห็นเซลล์ยืนอยู่ข้างหน้าเต็นท์นะคะก็ถือดอกดอกกุหลาบมาให้คนละดอกนะ
สุดดอก
เอาดอกกุหลาบนะคะดอกอื่น
เอาดอกกุหลาบนะคะดอกดอกสี จุดๆๆไม่ต้องเอามานะคะอ่า
ไม่เอา เดี๋ยวมาเจอเซลล์เดี๋ยวดอกไม้ก็เปลี่ยนสีเอง
อ่าเดี๋ยวฝากโปรโมชั่นเดี๋ยวให้น้องๆฝากโปรโมชั่นเนาะ
นำโปรโมชั่นอีกหนึ่งที
ย้ำโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าที่จองในไลฟ์สดนะคะรับส่วนลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาททันทีนะคะแล้วก็วันนี้นะคะวันเดียวเท่านั้นนะคะโปรพิเศษนะคะ
เออ โปร วาเลนไทน์สิบสี่กุมภาพันธ์
อ่าใช่ เรามีแหวนทองนะคะ ให้หนึ่งวงแล้วก็บัตรคูปองน้ำมันอีก
คูปองน้ำมันอีกหนึ่งพันบาทนะคะ
หนึ่งพันบาทนะคะ
อ่ะตอนนี้ส่วนแล้วส่วนฟรีดาวนะคะ
เออ
ออกรถใช้เงินแค่ศูนย์บาท
ใช่เลย
ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นะสิบสองเดือนนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่
อ่า
สองจุดเจ็ดเก้า ต่อปี ฟรีประกันภัยฟรีค่าดำเนินการนะคะ
อืม
ภาษีพรบพร้อมขับ
พร้อมขับ
ครับ
โอเค
ถามไหม ไม่ถามหรอ
ถามไหม ถ้าไม่ถามเราจะไปแล้วนะคะ
ไม่มี
พบกันใหม่ที่เอ่อพบกันใหม่
วัน
วัน
อ่า
วัน
ของสาขาอุทัยวันศุกร์
ไลฟ์สด วันศุกร์วันศุกร์
วันศุกร์
นะคะ
อืม ไม่มีจะไปแล้วนะ
ไม่มีก็จะไปเอง
ถ้าอยากมาเจอเราสองคนก็มาที่สาขาอุทัยธานีนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากเจอเราสองคนก็มาที่สาขาอุทัยธานีนะคะ เดี๋ยวเราลงให้
เออ ถ้าบอกก็เอออยากจะจะเข้าไปดูรถนะคะสาวขาวไทยแต่ว่าไม่อยากเจอเซลอันกับเซลนุชบอกบอกค่ะเดี๋ยวไปอยู่ในห้องน้ำให้
เออ เออใช่เดี๋ยวไปอยู่ในห้องน้ำให้นะคะเดี๋ยวหายตัวไปเป็น
อืม เสียงลุงเสียงลุง
เซลรถชัดเซลรถชัด
เสียงน้องชาติ
เดี๋ยวน้องชาตินะคะ
เซลฮอตเซลฮอต
ใครอ่าสำหรับสาวๆนะคะ ที่ไม่อยากคุยกับเซลล์ผู้หญิงนะคะเรามี
อ่าเรามีเซล
ยังมีเซลล์ผู้ชาย
เซลล์เซลล์น้องชาตินะคะเซลล์
เซลผู้ชายนะคะแล้วก็เซล
เซลล์น้องชาติ
น้อง
น้องวัด
อ่า
วัดจิ
เซลล์น้องกัจจิ
น้องวัดจิกับน้องฉัด
กัจจิ
บอกมือด้วยอ่า
โบกมือโบกไม้อืม เซลล์น้องฉัดเซลล์ฮอตด้วย
เซลน้องฉัดนะคะ
เซลล์น้องชาตินะคะฮอตสุดในสาขา
อืม
อ่าหรือ
แล้วสองคนนี้นะคะหรือจะเป็น
หนุ่มๆนะคะ จะเข้ามาอยากจะเจอสาวๆนะคะ
อ่า
โอ้เยอะกว่าหนุ่มๆเลย
เออใช่ก็เจอ
อืม
เลือกเอาเลยค่ะ
เราสองคนเลยนะคะ
หรืออยากจะเจอเซลล์อาวุโสก็มี
ป้าเจะป้าเอา
เจอป้านะคะป้า
ถือกล้องอยู่
อืม
ถูกต้อง
ป้าถือกล้องอยู่
อืม อย่าลืมนะคะวันนี้วันเดียวนะวันนี้
วันนี้วัน
นี่วันเดียว
วันเดียวนะ
เดียว เน้นย้ำนะคะวันนี้วันเดียวนะคะแถมแหวนทองให้คุณไปขอแฟนแต่งงาน
แหวนนะแหวนนะ
เออ
นะ
เออ
หนึ่งวงกันไปเลยแถมรถสวยๆไปเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ดอกกุหลาบดอก
อ๋อดอกดอกดอก
อ้า วดอกกุหลาบเลยนะคะดอกเนื้อ
ดอกหนึ่ง เซลเซลได้ยัง
ยัง
เออเดี๋ยววันนี้ต้องไปหาดอกไม้กันเดี๋ยวนี้ต้องไปหาดอกกันเนี่ย
ฉันว่าจะไม่ได้ดอกสีแดงนะคะ
เราจะได้ดอกอะไร
เราเราซื้อให้กันจริงไหมล่ะ
เออเออล่าสุดต้องซื้อให้กันเองแล้วนะ
แลกกันอุ้ย
เออแลกกัน
อย่าลืมนะคะคุณลูกค้า
ไปไปจริงๆแล้วนะ
ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วนะ
เจอกันอีกที
วันศุกร์
ค่ะ
จ้า
สวัสดี